วิธีทำน้ำพริกกะปิอร่อยแซ่บๆนะคะ น้ำพริกกะปิใต้ๆสูตรของแค่เลเองนะคะเพื่อนๆค่ะกินกับผักต้มก็อร่อยทานกับผักสดก็อร่อยค่ะค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมวิธีทำนะคะแค่เลก็ฝากทุกท่านเลยที่เข้ามาช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะค่ะก่อนอื่นเลยค่ะเราจะต้องนำใบตองนะคะมาห่อกะปิค่ะแล้วก็ทำการย่างนะคะกะปิเนี่ยเราใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนนะคะกะปิถ้าเรานำไปย่างก่อนเนี่ยหรือว่านำไปคั่วเนี่ยมันจะกลิ่นหอมมากๆเลยแต่ถ้าหากว่าใครนะคะไม่มีใบตองค่ะอย่างเช่นอยู่ในเมืองนะคะหรือว่าอยู่ในตึกอยู่ในคอนโดเนาะหาใบตองยากก็สามารถเอากะปิเนี่ยไปคั่วก่อนค่ะใส่กระทะแล้วคั่วให้กะปิสุกได้เลยนะคะกะปิพอมันสุกเนี่ยจะยิ่งหอมค่ะยิ่งห่อใบตองย่างแบบนี้จะยิ่งหอมมากๆเลยมาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยสูตรของแค่เลนะคะแค่เลก็จะใส่พริกขี้หนูค่ะแล้วก็มีกระเทียมมีหอมแดงนะคะบางคนนะคะก็มีสูตรไม่เหมือนกันเนาะ จากนั้นค่ะก็ทำการตำตามได้เลยนะคะตำไม่ต้องละเอียดมากเนาะเอาแค่พอแหลกๆนะคะแค่เลจะใช้เป็นครกจิ๋วๆน่ารักหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกะปิที่ว่าเราห่อใบตองแล้วก็ย่างดูกันค่ะกลิ่นโชยมาหอมมากๆเลยนะคะจากนั้นก็ใส่กะปิลงไปได้เลยค่ะย้ำอีกรอบนะคะกะปิที่แค่เลใช้นะคะใช้เป็นกะปิหนึ่งช้อนค่ะแล้วก็จะเป็นกะปิเคยกะปิเคยจะตำน้ำพริกอร่อยกว่ากะปิแกงกะปิแกงมันจะเค็มเหมาะกับทำพริกแกงนะคะเมื่อใส่กะปิลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะสูตรของแค่เลจะใช้กะปิหนึ่งช้อนแล้วก็น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนปริมาณที่เท่ากันนะคะมันจะมีความอร่อยนั่นเองค่ะตำคลุกเข้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย ถัดไปนะคะก็จะเป็นส้มจี๊ดค่ะจะใช้มะนาวก็ได้นะคะถ้าใครไม่มีมะนาวแต่ว่าแค่เลยใช้เป็นส้มจี๊ดเนาะส่วนมากน้ำพริกกะปิทางใต้เขาจะใช้ส้มจี๊ดกันนะคะส้มจี๊ดเนี่ยมันจะมีรสชาติที่เปรี้ยวๆหวานๆกลมกล่อมนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยกลิ่นมันหอมมากกว่ามะนาวนะคะก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะในส่วนของรสชาติเนี่ยเพื่อนๆก็ลองปรับเพิ่มได้ตามชอบชิมเอานะคะแค่เลยจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะใครชอบผงชูรสก็สามารถใส่ลงไปได้ค่ะเมื่อชิมรสชาติตามชอบแล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะน้ำพริกกะปิของเรานะคะแค่เลยจะเอาไว้ทานกับผักสดนะคะผักสดก็จะมีถั่วพูมีมะเขือมีแตงกวาแล้วก็มีมะเขือพวงค่ะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะคะผักสดนะคะนี่ค่ะน่าทานไหมคะน้ำพริกกะปิแบบใต้ๆสูตรของแค่เลเองนะคะค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ